สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในช่องกามเทพแห่งขุนเขา ช่องที่นำที่ดินสวยๆนะครับ เลือกสรรให้เป็นเนื้อคู่สำหรับคุณนะครับ วันนี้เราก็ขอนำเสนอที่ดินแปลงหนึ่งนะครับ เป็นที่ดินติดภูเขานะครับ เป็นที่ดินที่ปลูกต้นยางเอาไว้เต็มแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับนส.4 จ นะครับ แปลงนี้เราปลูกต้น ยางเอาไว้ทั้งหมด 12 ไร่ แล้วก็มีรัศมีภูเขาอีก 12 ไร่ เท่ากับว่า 24 ไร่นะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่ติดเนินเขา ดังนั้นมีรัศมีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็แปลงนี้มีเพื่อนบ้านที่เป็นรีสอร์ท แล้วก็เป็นที่ดินจัดสรรอยู่ด้านข้างทางซ้ายและขวา แปลงนี้เป็นเนินเขานะครับ มองกลับมาทางเขาใหญ่สวยมากนะครับ แปลงนี้มีต้นไม้ที่เป็นต้นยางที่ให้ผลผลิตเรียบร้อยนะครับ สามารถกรีดยางได้แล้วนะครับ ให้ผลผลิตได้แล้วนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาครอบครองใหม่ก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากการเกษตรได้เลย หรือว่าจะเลือกสรรเฉพาะต้นไม้เอาไว้บางส่วน แล้วก็เปิดเป็นการเทควิวสวยๆนะครับ มองเห็นเขาใหญ่ นะครับ วิวงามๆนะครับ แปลงนี้เสนอขายในราคาที่ 2.6 ล้านบาทเท่านั้นนะครับ ขายเพียง 12 ไร่นะครับ ตามโฉนดนะครับ ส่วนที่เหลือคือเป็นที่ดินรัศมีเขาที่แถมให้นะครับ แต่ปลูกต้นไม้ไว้เต็มเลยนะครับ แปลงนี้เป็นโฉนด 2 ใบนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้าเกิดดูจากทางเทควิวด้านบน ก็จะเห็นว่าในแถบสีเหลืองก็จะเป็น ที่ดินในโฉนดแปลง 2 แปลงนะครับ รวมกันแล้วก็ แถบสกรีนสีเขียวคือรัศมีภูเขาที่เราทำโฉนดแล้วกันรัศมีเอาไว้ตามหลักของกฎหมายทั่วไปเนี่ยนะครับ ดังนั้นแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่หายากแปลงหนึ่งนะครับ ด้านข้างมีความเจริญนะครับ แล้วก็มีที่ดินจัดสรรมีเพื่อนบ้าน นะครับ ยังไงก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ องอาจอาชาแลนด์นะครับ 0870503777 แล้วก็ฝากติดตามฝากกด ฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ